สวัสดีนะจ๊ะทุกคน ก็วันนี้อยู่กับเอ็มอีกแล้วนะจ๊ะที่นี่ช่อง YouTube ของ เอ็ม สตอรี่ นะจ๊ะ สวัสดีทุกคนนะจ๊ะสวัสดีทุกคนกันด้วยนะจ๊ะอยู่กับที่นี่ช่อง YouTube ช่อง เอ็ม สตอรี่ นะจ๊ะทุกคนที่นี่ช่อง YouTube ของ M ก็วันนี้เราจะมา อวยพรเพื่อนกันเนื่องจากโอกาสสำคัญพิธีมงคลนะจ๊ะอีดอก เพื่อนแต่งงานจ้าปรากฏว่าสาเหตุการแต่งงานคือมองใจดอกทองมองจ้า มองเลยต้องแต่งงานเนาะ ก็วันนี้เป็นวันเสาร์เนาะวันเสาร์รู้สึกว่าจะเป็นวันที่เท่าไหร่วะอีดอกทำไมกูไม่รู้วันเลยวะวันนี้วันที่เท่าไหร่อะ ในวันที่หน่อยที่เท่าไหร่อะ แป๊บนึงนะจ๊ะ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่16นะจ๊ะ กันยายน63อีดอกเพื่อนแต่งงานจ้าปรากฏว่า สมาชิกในห้องใช่ไหมชั้นปวช2หรือม5ไปกันหมดใช่ไหมเพื่อนไปกันหมดจ้ะอีดอกกูไม่ว่างอยู่คนเดียวกูก็ไม่ได้ไปเนาะก็เลยแบบอยากให้เข้าใจกันว่าก็เราก็ติดธุระเหมือนกันเราก็ขอโทษนะที่แบบเราก็อยากไปเนาะพิธีสำคัญแบบครั้งนึงในชีวิตของเพื่อนเนาะเลยก็แบบไม่ได้ไปเลยก็ขออภัยด้วยนะที่ไม่ได้ไปนะจ๊ะอีดอกทอง ก็เพื่อนคนนี้ก็ถ้าใครรู้จักก็เขาชื่อสตังเนาะก็เขาเคย cover เพลงกับเอ็มเนาะที่เป็นเพลงไม่รู้จักฉันไม่รู้จักเธอนะจ๊ะอีดอก ก็อยากจะบอกว่าแต่งงานแล้ว ขอให้มีความสุขกับผัวนะจ๊ะขอให้แบบอยู่กันยาวๆเนาะขอให้มีลูกหลาน10-20 คนนะจ๊ะอีดอกอย่าเพิ่งเลิกกันนะจ๊ะอ่ะให้กูได้ลูกก่อนแล้วมึงค่อยเลิกกันก็ได้เนาะอีดอกทองอ่ะยังไงก็ขอให้ ใช้ชีวิตคู่กันแบบยาวๆอย่าทะเลาะกันอะไรที่เรื่องเล็กเรื่องน้อยก็ปล่อยมันไปบ้างเนาะ กูก็อยากอวยพรมึงขอให้เจริญเจริญนะเพื่อนนะกูก็ขอโทษนะที่กูไม่ได้ไปร่วม ก็ขอให้เจริญเจริญขอให้มีความสุขกับชีวิตคู่อย่าเพิ่งเลิกกันก่อน กูสงสารลูกอีดอกอย่าเพิ่งเลิกกันก่อนนะเออให้กูมีลูกก่อนนะสักกู50กูถึงจะเอาลูกเนาะเออเอาเด็กเขามาเลี้ยงอะไรแบบเนี้ยมึงค่อยเพิ่งเลิกกันนะจ๊ะอยู่กันแบบจนเข้าโลงนะจ๊ะอีดอกอย่าเพิ่งเลิกกันนะจ๊ะลังกูก็ฝากด้วยนะสตังนะเอออย่าเพิ่งเลิกกับผัวนะจ๊ะเออ แล้วระวังให้ดีนะเดี๋ยวหมาคาบไปแดกอีดอกรักษาผัวดีๆผัวแบบนี้หายากนะผัวทำงานนะมึง เออกูก็มาอวยพรมึงนะกูก็ขอโทษนะเพื่อนที่ไม่ได้ไปนะอีดอก กูก็แบบติดธุระเข้าใจกูนะ ขอให้เจริญเจริญกับชีวิตนะอีดอกเออ ขอได้ ใช้ชีวิตคู่กับผัวยาวๆ ไปจนแก่แล้วนะอีดอกเออ ก็เข้าใจกูนะกูอวยพรแล้วนะเดี๋ยวบอกกูหายผัวไปอยู่ไหนอีดอกก็ขออภัยเด้อที่ไม่ได้ไปเนาะก็ ค่อยเจริญเจริญนะชีวิตคู่คอยอยู่กับผัวนานๆนะมึงนะเออก็ แค่นี้แหละไม่มีอะไรมากแล้วหวังว่ามึงจะได้แหล่คลิปนี้นะเออหลังบังนะเออหวังว่ามึงได้แหล่นะหลังนะเออโอเคบ๊ายบาย
ไปดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เอ็มกันด้วยนะครับให้พี่เอ็มกันด้วยเนาะก็ที่นี่ช่อง YouTube ของพี่เอ็มก็ยังไงฝากกดไลค์ กด Subscribe คลิปและกดเข้าไปติดตามช่อง PM ช่อง YouTube กันเยอะๆนะจ๊ะแล้วก็ เข้าไป แอดเพื่อนคุยเป็นเพื่อนใน Facebook กันได้ เอ็ม สตอรี่ ภาษาไทย หน้าเฟซนั้นมีความบันเทิงมีการขายของมีหลากหลายรูปแบบให้เพื่อนๆเข้าไปร่วมสนุกกันได้นะจ๊ะบ๊ายบาย